ก็วันนี้นะคะเรามีหนังสือมาถึงผู้กำกับสถานีตำรวจนางเลิ้งนะคะที่เขาแจ้งข้อหาเราในกรณีที่ว่าเราฝ่าฝืนไม่ฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ในการพิมพ์ลายนิ้วมือเมื่อครั้งก่อนนะคะมันเป็นข้อหาเพิ่มเติมจากที่เรามารับทราบข้อกล่าวหาเกี่ยวข้องกับการไปเป็นวิทยากรในเวทีคืนความยุติธรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของวันเฉลิมศาสนสุขเมื่อเดือนกรกฎาคมวันที่สี่นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเราไปจัดกิจกรรมให้ความรู้ทางกฎหมายให้ความรู้เรื่องประวัติของคุณทนงโพอานประวัติของการบังคับให้สูญหายแล้วก็ข้อเรียกร้องนะคะที่เราต้องการที่จะผลักดันให้พรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการบังคับให้สูญหายอะค่ะผ่านเป็นกฎหมายมีผลบังคับใช้โดยเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเราถูกทรมานปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรมแล้วก็
ผลักดัน
ถูกบังคับให้สูญหายพอเรามารับทราบข้อกล่าวหาที่นี่ก็จะเป็นข้อหาที่เกี่ยวข้องกับพรบความสะอาดพรบเครื่องเสียงแล้วก็พรบจราจรซึ่งเป็นข้อหาที่เราคิดว่ามันไม่เหมาะสมกับเหตุที่เราทำเพราะว่าเราไปพูดเป็นวิทยากรในเวทีนะคะเราไม่ได้มีส่วนจัดการเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อกิจกรรมนะคะแล้วเราก็ยืนยันจะต่อสู้คดีแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะแล้วก็วันนี้เราก็มายืนยันสิทธิของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราเอ่อไม่ประสงค์นะคะจะพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วก็เชื่อว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านไปทางผู้กำกับสถานีนางเลิ้งอะค่ะสามารถที่จะค้นหาประวัติอาชญากรของเราได้โดยระบบที่มีอยู่โดยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำลายพิมพ์นิ้วมือของเราสิบนิ้วไปตรวจประวัติอาชญากรอีกนะคะเราคิดว่าสิทธินี้เป็นสิทธิในเนื้อตัวร่างกายแล้วก็จริงๆประชาชนไม่ควรจะต้องมีภาระเรื่องนี้นะคะในเรื่องของการพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ
ปฏิเสธ คือขออนุญาตเจตนารมณ์ของของการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับเจ้าที่ตำรวจก็บอกว่าเพื่อที่จะตรวจสอบประวัติอาชญากรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การพิมพ์ลายนิ้วมืออย่างเดียวที่สามารถตรวจสอบได้นะครับรูปลักษณะใบหน้าก็ดีแม้กระทั่งบัตรประชาชนเนี่ยมันมีเลขประจำตัวบัตรประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะเอาไปตรวจสอบได้ว่าบุคคลคนนี้มีตัวตนจริงหรือไม่และมีประวัติอาชญากรจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งพิมพ์นิ้วมือกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยน่าจะมีความทันสมัยอยู่บ้างไม่ใช่เออาก็พิมพ์ลายนิ้วมืออย่างเดียวนะครับซึ่งมันเป็นการเรามองแล้วว่ามันเป็นการเอ่อละเมิดสิทธิส่วนบุคคลตามรัฐธรรมนูญนะครับเราจึงจึงจึงขอเอ่อแสดงความประสงค์ว่าเราขออนุญาตไม่พิมพ์นิ้วมือแต่ให้ตรวจสอบด้วยวิธีการอื่นซึ่งสามารถกระทำได้ครับ
นี่ค่ะ ต่อไปก็เลย มันมีขั้นตอนทางกฎหมายซึ่งให้พี่เอกอธิบายก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้คุณวรชาติกับคุณพรเพ็ญก็มาในฐานะเป็นผู้ต้องหาทั้งสองนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยหนังสือที่จะยื่น ก็คือยื่นอยู่สองส่วนก็คือยื่นต่อ ผู้กำกับสน.นางเลิ้งแล้วก็ยื่นต่อพนักงานสอบสวนในคดีที่เคยรับทราบข้อกล่าวหาไว้แล้วนะครับประเด็นสำคัญในวันนี้ก็คือว่า ต้องการให้พนักงานสอบสวน เร่งเอาข้อมูลนะครับโดยเฉพาะเลขประจำตัวประชาชน รูปถ่ายตามบัตรประชาชนรวมทั้งรูปถ่ายใบหน้า ซึ่งเป็นปัจจุบันของผู้ต้องหาทั้งสองเนี้ย ไปใช้ในการ ตรวจประวัติอาชญากร ที่ศูนย์ตรวจประวัติอาชญากรกองทะเบียนประวัติอาชญากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งสามารถกระทำได้โดยวิธีนี้ด้วยไม่จำเป็นต้องพิมพ์ลายนิ้วมือถ้าหากเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ กองประวัติอาชญากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะเห็นว่าประชาชนทั่วไป หรือแม้แต่องค์กรหน่วยงานภาคเอกชนยังสามารถเอาข้อมูลตามบัตรประชาชนเนี้ย ไปตรวจประวัติอาชญากรได้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพนักงานสอบสวนด้วยซ้ำไปในฐานะที่เป็น ผู้อยู่ในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยแล้วย่อมทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นช่องทางนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแล้วก็ประการที่สองก็คือว่า เมื่อทั้งสองไม่ได้มีพฤติการหรือข้อเท็จจริงใดที่ยืนยันว่าเขา ขัดขวางการตรวจสอบประวัติอาชญากรของเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับก็จึงไม่มีเหตุที่จะต้องแจ้งข้อกล่าวหานี้ว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายวิธี ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามหกแปดนะครับเพราะฉะนั้นการ ตั้งข้อหานี้ก็เป็นการสร้างภาระเกินจำเป็นแก่ประชาชนเป็นการให้ข้อหาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นจึงขอให้พนักงานสอบสวนรวมทั้งผู้กำกับเนี่ยสั่งการดูแลกำกับสำนวนคดีนี้นะครับให้เพิกถอนข้อหานี้เสียด้วยนะครับในวันนี้ วันนี้ก็เราก็จะไปยื่นที่ ฝ่ายธุรการเพื่อมอบหนังสือให้กับ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับสน.นางเลิ้งนะครับจากนั้นก็จะลงมาที่ชั้นสองนะครับเพื่อไปพบพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้หนังสือนี้เข้าไปอยู่ในสำนวนคดีแล้วก็ให้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติอาชญากรมาประกอบสำนวนต่อไปครับ
คุณค่ะ
งั้นยืนยันว่ากระบวนการรับทราบข้อกล่าวหาด้วยการพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิ์ ของประชาชนมากเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะมากเกินควรค่ะ เพราะว่ามันมีระบบอื่นๆแล้วตอนนี้ เอ่อ ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเนาะ บัตรประจำตัวประชาชนก็มีข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการตรวจหรือตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะคะ อาชญากรหรือว่าจะดำเนินการใดๆเนี่ยไม่ควรจะ เอ่อ ทำให้ประชาชนเนี่ยมีภาระมากเกินไป ตอนนี้เราก็มีภาระมากเกินควรแล้วนะคะ ในฐานะนักกิจกรรมรณรงค์เรื่องกฎหมาย ทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชน เป็นที่ปรึกษากฎหมายกับชุมชนเนี่ยเราต้องมาแบกรับข้อหาเกี่ยวข้องกับความสะอาด การจราจรหรือเครื่องเสียง
ที่มันไม่ควรไม่ควรจะจะได้รับ
ดังนั้นการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่าย แล้วก็ลักษณะที่มี เอ่อ สุจริตหรือไม่ที่จะทำให้เราตกเป็นจำเลยในคดีอาญา แม้ว่าจะเป็นลหุโทษหรือคดีที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใหญ่โตสำหรับคนอื่น แต่สำหรับพวกเรามันเป็นภาระอะค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
คือวันนี้ก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะสน.นางเลิ้งเรื่องเรื่องนี้เพื่อความชัดเจน
จริงๆมันควรจะเป็นบรรทัดฐานนะคะว่าการพิมพ์ลายนิ้วมือในปัจจุบันนะคะอาจจะมีความจำเป็นหรือไม่ต้องพิจารณาเป็นรายกรณีด้วยนะคะเราไม่ได้ขัดขืนเราไม่มีความประสงค์ที่จะ ปิดซ่อนเร้นประวัติอาชญากรของเราเรามีความประสงค์ที่จะให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนสิทธิของเราด้วยนะคะแล้วก็การพิมพ์ลายนิ้วมือเนี่ยมัน มันก็เคยถูกพิมพ์ไปแล้วครั้งหนึ่งที่สปอที่ปัตตานีครั้งก่อนที่ถูกข้อหาเรื่องการรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปัตตานีเนาะ ระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่สามารถจะ
อืม
ไปเอาเอกสารหรือส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องในสำนักงานเดียวกันมาใช้ประโยชน์ทำไมต้องเป็นภาระของเราในการพิมพ์ลายนิ้วมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ